กูยังไม่ตาย กูยังไม่ตาย โอเคครับผมกล่าวสวัสดีท่านผู้ชมทุกๆท่านกันด้วยนะฮะวันนี้แล้วก็มาอยู่ในเกม Minecraft ใน Minecraft เป็นเกม Murder กันอีกเช่นเคยนะครับผมซึ่งใน part นี้นั่นเองนะครับ แล้วก็ อ่าจับกลับจากการไปเที่ยวแบบ นะ ก็ไม่รู้กูไปเที่ยวหรือเอาตัวเองไปทรมานนะครับ โคตรลำบากยากเย็นเลยครับผมกลับมาบ้านปวดแขนปวดขาปวดคอปวดทั้งตัวเลยตอนนี้นะ อ่าโอเค ก็มีหลายคนนะครับถามว่าเฮ้ยพี่เวฟพี่เวฟไปเที่ยวไหนอะพี่พี่พี่ไปเที่ยวที่ไหนมาเหรอพี่นู่นนี่นั่นโน่นนะครับก็อยากจะบอกว่าไปเที่ยวทะเลมานะจ๊ะโอ้โหมันมาก เป็นการเล่นที่มันชิบหาย <laughs> โอเคโอเคครับผมเดี๋ยว part นี้นะครับเราจะมาเล่นมินิเกมที่มีชื่อว่า Murder แล้วกูจะบอกทำไมทั้งๆที่กูเข้ามาแล้ว เดี๋ยวจะโอ้จุโอ้ยเดี๋ยวใจเย็นดิเฮ้ย อย่าทำให้ตกใจสิเฮ้ยเฮ้ยเจ๊ อะไร หมูตอนหมูตอนนายวะน่ะไม่น่าจะใช่ผมว่าเราไปตามล่าหา ทองเนี่ยครับเดี๋ยวนะ ไอ้สองคนนี้ไม่น่าจะใช่เนี่ยครับเดี๋ยวนะเจอทองละโอ้ my god ได้หนึ่งแล้วเว้ยเดี๋ยวนะ ทางตันเหรอไม่ใช่ นี่มันไม่ใช่ทางตันดิไบรอัน มันเป็นทางอ่ารถไฟ อุ้ยเจ๋งเว้ย ถ้ามันมีใครมาแล้วก็หนีไปทางนี้ได้นะโอ้ยดูกูตกใจมากเฮ้ยมึงอะไรมึงเนี่ย โอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวโอ้ยเดี๋ยวมึงเป็นด้วยไหมเนี่ยเดี๋ยวโอเคไม่น่าจะเป็นโอ้ยตกใจนึกว่าเป็นที่แบบ ให้เราขึ้นรถไฟไปนะครับแต่ว่ามันเป็นที่แบบอะไรนะอ่าแบบเป็นสสถานีลงเฮ้ยเฮ้ย หาละใครตายวะ อุ้ยเชี่ยเดี๋ยวเดี๋ยวอุ้ยไม่น่าจะปลอดภัยเดี๋ยวนะโอ้ยหนออันนี้ก็ฆ่ากันจังเลย ใจเย็นเพื่อนพวกนายอย่าคิริโตะไม่ใช่มึงใช่ไหม คงไม่เอาดาบมาฟันนะคิริโตะ เดี๋ยวนะ เฮ้ยเจ้าห่าแล้วเว้ยทอง อีบ้าเฮ้ยนี่ไง ปั๊บโอเคครับผมหกอัน แล้ว แล้ว โอ้ยรู้สึกใจคอไม่ค่อยดีเฮ้ยจ้าจ้าเนี่ยอย่านะอย่านะเพื่อนเราขอร้อง thank you ที่ไม่ใช่นาย โอ้ยรู้สึกเสียวกับเพื่อนเหลือเกิน เดี๋ยวนะ หวังว่าจะไม่มีใครอยู่แถวนี้ครับแต่กูกูงงตรงที่ Minecraft เนี่ย เวลาวิ่งมือมึงจะโยกทำไมมึงไม่ต้องสมจริงขนาดนั้นก็ได้ อีบ้า โอเคโอเคหวังว่าในตลาดสดแห่งนี้น่าจะมีนะครับน่าจะมีที่ ฮัลโหล ฮัลโหลมีทองเปล่าจ๊ะ ฮะต้องการทองมากเลยเนี่ย อีกอุ้ย กูเจอแล้ว เฮ้ยมันมาแล้ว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 มันมาแล้วกิ๊กบินดิไปไปไปอุ้ยอุ้ยแม่เอ้ย กูเร็วๆเลยลูกวิ่งเลยลูกเอ้ยไป มันมาปะเนี่ยเฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวนะอุ้ยตามมาติดๆแล้วครับชิบหายแล้วครับมึงอย่าปาดาบมานะมึงอย่าปาดาบมานะอุ้ยจำจำเลยกูจำจำไอ้มึงติดอะไรเนี่ยจำดิโว้ยไปโว้ยไป <laughs> วิ่งไม่อยู่แล้วไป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 โอ้โหมึงเกยตามหลังมาจะตามกูมาทำไม คนโอ้โหศพ ศพผู้ไม่มีญาติเนี่ยนะโอ้โอ้วิ่งวิ่งเร็วแบรนด์วิ่งวิ่ง มาดิ <laughs> มาดิโถ่เอ้ยดักอยู่ตั้งนานโถ่เอ้ยนึกว่าจะไม่โผล่ซะแล้ว นึกว่ามันจะแบบระแวงเรากว่านี้นะครับแต่ก็ยิงโดนนะ <laughs> โอ้โหดูเปอร์เซ็นต์การได้เป็น murder และ detective ดิโอ้โหนะครับก็ เยอะเปอร์เซ็นต์กูเยอะจังวะเดี๋ยวนะ เปอร์เซ็นต์กูเยอะจังวะสิบสอง สิบหกเลยล่ะโอ้ก็ thank you นะจ๊ะโอเค ไม่รู้สึกเสียวเว้ยได้เป็นไอ้นี่คนมีธนูเพราะฉะนั้นเราควรที่จะเก็บ ทองนะครับผมไว้แว้น เก็บทองไว้แว้นเอามา โอเคเก็บทองสาม สองหนึ่งจุนโอเคเฮ้ยอุ๊ยได้มาแล้วได้มาแล้ว โอเค Hello Hello my friend motherfucker เนี่ยเนี่ยเดี๋ยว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 ไอตัวนี้ไม่น่าไว้วางใจเดี๋ยวนะมึงไม่ต้องวิ่งตามกูก็ได้มันไม่น่าจะใช่ อุ้ยไม่ใช่ครับผมมันมีเสียงคนด้องไปแล้วเดี๋ยวนะ ผมว่าเราควรที่จะไป ไว้ <laughs> เอาวันดีเพื่อน เมื่อกี้นายโดนเราฆ่าแหละเราขอโทษนะที่เราฆ่านายเราไม่ได้ตั้งใจ อะไรเนี่ยมึงจะกลัวกูทำไม <laughs> โอเคโอเคปะตามเข้าไปเลยครับ มาแล้วเพื่อนเราก็ตังเรากำลังตามนายไปนายไม่ต้องห่วงเรารักนายนะ เรา sorry ด้วยที่เราทำไม่ดีไม่ร้ายนายเนี่ย ไปไปเพื่อนไปหวังว่า ไอ้ฆาตกรมึงคงไม่ดักอยู่ป้ายหน้านะ คงไม่ใช่นะเฮ้ยใจเย็นไม่ใช่ โอเคไม่น่าใช่ครับ เฮ้ย โอ้ยขนมเค้กขนมเค้กมึงเอ้ยโอ้ยไม่ไม่น่าไม่น่าเฮ้ยคลิกดิไปไป <laughs> ไปอะไรอะไรมึง อะไรไม่ตายด้วยชิบหายแล้วโอ้โอ้ my god โอ้โอ้ shit โอ้ shit เออ เฮ้ยทำไมผมยิงมันไม่ตายอ่ะเฮ้ย เอาแล้วธนูกู drop เนี่ยเนี่ย เฮ้ยทำไมผมยิงมันไม่ตายแล้วมันปากกูตายวะ What the fuck โอ้ยตายอยู่บนรถไอ้บ้าเดี๋ยวนะ อยากจะรู้ว่า ธนูกูไปไหน <laughs> เดี๋ยว อยากจะรู้ว่าธนูของแมปมันไปไหนแล้ววะ เฮ้ย ธนูหาย เอ้าชิบหายละโอ้โหเพื่อน พวกนายต้องเอาตัวรอดเอง พวกนายต้องเอาเอา ชนะแล้วเหรอเอายัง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 โอ้ยอะไรวะ นี่อะธนูไม่ใช่ครับอันนี้ทองโอ้โหบ้า เฮ้ยผมยิงมันไม่ตายอะแต่มันยิงกู มันปาดาบมาได้กูล่วงเลย <laughs> ปาดาบมาทีนี้ผมล่วงเลยฮะโอ้ย sorry หลายๆโอ้โทษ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 ไปได้เวลาโดดขึ้นเออมึงจะโดดลงมาทำไมเนี่ย ไปผมว่าเราได้โอ้โหโดนแย่งเว้ย ช่างมันครับผมโดนแย่งก็แล้วแต่นะจ๊ะ อยากแย่งก็แล้วแต่นะจ๊ะในนี้ไม่ทราบว่ามีหรือเปล่าไม่น่าจะมีถอยด้วยครับ เฮ้ยเจ้าโอ้โหโดดข้ามหัวอย่างเดอะแมทริก เดี๋ยวนะเก็บมา โอเคขอตรวจสอบข้างในหน่อยเด้ เฮ้ยโอ้ยกูเจอแล้วโอ้ my god โอ้ my god holy shit วิ่งวิ่งวิ่งมันมาแล้วจำเอาจำเอาโอ้ยโอ้ยกูตายกูตายไอเหลืองมาแล้วเพื่อนถอยถอยวิ่งวิ่งมึงวิ่งดิเฮ้ยกูตายเพื่อนกูตายไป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 อุ้ยมันมาแล้วครับผมมันมาแล้วเพื่อนวิ่งแล้ววิ่งวิ่งแล้วบายไปแล้วไปแล้วอุ้ยเงยตัวนี้แน่นอน เหมือนมันจะหาเราหรือเปล่าเฮ้ยเหมือนมันจะหาเรานะครับ เอ้ย เฮ้ยมันหาเราเว้ย <laughs> เฮ้ยเดี๋ยวมันหาเราเว้ยเพื่อนเพื่อนช่วยเราด้วยมันจะฆ่าเราเพื่อนมันมาแล้วไม่มันมันจะฆ่ากูตายแล้วเฮ้ยวิ่งวิ่งแล้ววิ่งวิ่งตบแล้วครับล่วงไปเลยมั้ยเนี่ยอุ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแอบตรงนี้ได้ไหมแอบแอบแอบอ่าอ่าอุ้ยอุ้ยเฮ้ยเช็ดเค อุ้ยมา <laughs> โอ้ยบ้าเออ โอ้ยชีวิต ชีวิต ชีวิตแค่โดนทำร้ายอะไรวะโอ้อุตส่าห์เนียนเลยนะน่ะ อะไรวะโถ่เอ้ย <coughs> อุตส่าห์เนียนเลยนะเมื่อกี้ โอ้โหอะไรวะ อุ้ยเพื่อนเอ้ยโดนไล่จนตายครับผมแล้วไอ้นี่ไม่รู้เรื่องเลยนะ ไอ้ตัวข้างหลังนี่ไม่รู้เรื่องเลยนะ นั่นไงเรียบร้อย ใช่ตัวนี้ปะวะ มันมีสองตัวไม่ใช่เหรอ ไอ้ตัวนี้ต่างหาก เอ้ยไม่ใช่ดินี่มีธนูหรือเปล่าวะ น่าจะใช่นะครับน่าจะใช่ตัวนี้แหละโอ้ยบ้าเอ้ยลงมาแบบต่อหน้าต่อตา มึงจะให้กูตั้งตัวหน่อยไม่ได้แหละโถ่เอ้ยเซ็งเสียดายเลยครับโอ้ fail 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 มากอะ อะไรวะอะไรวะ อะไรวะยังไม่ได้เล่นอะไรเลยนะกูตายแล้ว <laughs> ดีครับพี่เว็บ สวัสดีครับผม <coughs> ครับผม นะเฮ้ยรอบนี้ขอเป็น murder ไม่ได้เป็นอีกแล้วอะไรวะ เฮ้ยโดทองก่อนจ้า item ในการสุดยอดทองทองทองลูกพ่ออุ้ยสองอันเลยเว้ยอุ้ยดีเว้ย โอเคครับผมได้ทองสองอันมาก็ถือว่าเฟี้ยวคุยคุยคุยอะไรหลายแสบ คุยอะไรหลายเฮียโอเคไปไป สวัสดีเพื่อน หวังว่าจุด โอ้ยไม่ตาย <laughs> อะไร อะไรจ้า <laughs> อุ้ยไม่ต้องตามกูมาก็ได้มั้งโอ้ยอุ้ยที่เก่าเจ้าเดิมเดี๋ยวนะโอ้ยโอ้ยกูตายกูตายมันมาแล้วเพื่อนมันมาแล้วโอ้ โอ้ โอ้ my god เดี๋ยวโอ้ยกูกูวิ่งแล้วกูวิ่งวิ่งมันมาแล้วมันมาแล้วไปไปเร็วไปเร็วเพื่อนข้างหลังข้างหลังมึงต้องมาวิ่งตามกูนั่นไงกูว่าอะไรกันโอ้โหเรียบร้อยเฮ้ยตายวะ เอ้ยตายแล้วเว้ย อะโถ่เอ้ยไอ้ซองมึงว่าจะแน่จริง <laughs> อู้เอาซะใจเต้นรัวเอาโถ่เอาซะตกใจกันเลยทีเดียวเชียวนะฮะโอ้โหอีบ้า อู้เอาซะกูตกใจเลยเมื่อกี้โอ้โหวิ่งหนีแทบไม่ทันอีบ้าโอ้โหขี่รถแบบ ตามหลังนะครับสายตามหลังนี่เองโอ้โหเอ้ยไอ้เหี้ยสายเข้าข้างหลังนี่ว่ะ เฮ้ย เฮ้ย ได้เป็น murder เว้ยโอเคโอเคโอเคไหนดูเด้ ไม่ทราบว่าเดี๋ยวนะผมว่าเราต้องรวบรวมพรรคพวกกันนะครับก่อนที่จะเล่นนะจ๊ะ เออก่อนที่จะเล่น เดี๋ยวนะเหมือนจะมีคนไทยวิ่งตามเราอยู่เนี่ยครับไม่รู้ว่า ใครหรือเปล่านะแต่ว่าก็รอมันมาใกล้ๆอยู่นะ <laughs> รอมันมาใกล้ๆดีกว่าไหม เนาะรอแบบมีเพื่อนมาใกล้ๆเยอะๆนะครับผมไอ้จืบไอ้จืบ ไอ้จืบ ไอ้จืบไอ้จืบไอ้จืบนะฮะ อ่าเรียบร้อยครับผม อ่าเรียบร้อยครับผมไม่ต้องหนีไม่ต้องหนีกูมึงหยุดเดี๋ยวนี้ <laughs> มึงหยุดมึงหยุดกูขอแค่มึงหยุดเพื่อนมึงหยุดหยุดเดี๋ยวนี้หยุดเดี๋ยวนี้หุยปาดาบนานมากอ่ะเฮ้ยหยุดมึงหยุด <laughs> กี่จะจำอ้าวหนีกูเหรอโอ้ยผิดทางแล้วจ้ามึงมาผิดที่แล้วเพื่อนทางตันตายมึงตาย <laughs> โอเคเรียบร้อย อุ้ยเจอทางตันน่ะน่าสงสารมากครับผมโอ้ยวิ่งมาเจอทางตันชีวิต โอ้ what the fuck what the fuck oh my god เดี๋ยวนะ หวังว่า หวังว่า <laughs> มึงจะกลัวกูทำไมเนี่ยโอ้กูไม่ได้เป็นกูไม่ได้เป็นเลยกูไม่ได้เป็นเลยเนี่ยกูบอกว่ากูไม่ได้เป็นเลยฮะโอ้โหได้เป็นนานๆทีได้เป็น ขอ อาละวาดเลยเถอะไอ้บ้าเอ้ยมึงจะไปไหนโอเคตาย เดี๋ยวนะ เฮ้ยว่าไง Enderman นี่ไง Enderman ร่วงโอ้ยกูหลบหลบธนูจ้า หลบธนูจ้าอะไร อะไรเมื่อกี้เห็นศพอนาถกรรมไหมจ๊ะฮะมึงเห็นศพอนาถกรรมไหม <laughs> อุ้ยอุ้ยอุ้ยโอ้โหไอ้บ้าเอ้ย <laughs> ตาย คือเมื่อกี้สังเกตไหม คือผมกดวิ่งออกแล้วนะเว้ยเออเจงเมื่อกี้ผมกดวิ่งออกแล้วนะเว้ยแต่แม่งเด้งกลับมาที่เดิม <laughs> Holy fuck คือมันบั๊กอะไรวะผมไม่เข้าใจคือกลับไปดูเมื่อกี้ใหม่ครับผมประมาณสองนาทียี่สิบประมาณนี้ป่ะ ประมาณสิบห้าอะไรอย่างเงี้ยคือผมกดวิ่งออกแล้วนะเว้ยแต่ทำไมมันเด้งกลับที่เดิมวะอะไรวะ โอ้โหหมดสายบันเทิงเลยกู ด่าอะไรเนี่ยโอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวทองทองทอง โอเคครับผมได้มาสองอัน ฮันแน่ อืมสวัสดีเพื่อนเราต้องการทองมากเฮ้ยคือผมงงอ่ะคือแบบเรากดวิ่งออกแล้วนะเว้ยแต่แม่งกลับมาที่เดิม what the fuck โอ้โหบ้าเอาต้องกูอย่า อย่าทำกันอย่างนี้มันบอดีเฮ้ยโอ้โหได้ speed ครับผมแอนแอนโอ้โหวิ่งสี่คูณร้อยว้า <laughs> อู้ยิ่งกว่า Formula One เดี๋ยวนะเก็บชวงเดี๋ยวนะชวงชวงเอาห้าแล้วเว้ยกูจะคุยจะเป็นแน่หกอันครับผมสวัสดีเพื่อนสวัสดีเพื่อนรัก หวังว่าถ้ารอบที่แล้วเราฆ่านายเราขอโทษด้วยนะเพื่อน อุ๊ยอุ๊ยหมดแล้วครับน้ำยาหมดอุ๊ยมีเสียงคนตาย ชึบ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 เดี๋ยวนะ หวังว่าข้างบนนี้จะมี <coughs> ทองทองที่ครบ ที่ครบลักโอเค จึ๊บปั๊บปั๊บโอเคข้างล่างนี้มีใครเป็นไหมไม่น่าจะใช่นะครับโอเค ข้างบนนี้มันมีอยู่ เฮ้ยหวัดดีเพื่อน โอเคหวัดดี <coughs> โอ้ยโอ้ยบ้าเอ้ย ตรงหน้ากูเลย อะไรวะโอ้ยเสียดายอ่ะอุตส่าห์ได้น้ำยาเมื่อกี้กูยังไม่ได้กินเลยกูตายเลย <laughs> เดี๋ยว น้ำยาเมื่อกี้ยังไม่ได้กินเลยยังไม่ได้แบบ จะชิมรสชาติน้ำเลยกูด้องเลยฮะ อะไรวะ โถ่เอ้ยเฮ้ยด่านนี้ด่านอะไรวะ ด่านเดิมอีกแล้วเหรอโอเคโอเคครับผมมาเลี้ยวขวาดิไป เดี๋ยวเราจะค่อยๆเล่นนะฮะเราจะไม่รีบร้อนในการเล่นเลยครับตอนนี้เอ้ยจุ๊บอ่า เฮ้ยเจ้ากูว่าอยู่ตรงนี้ไม่น่าจะเนียนเดี๋ยวนะ อยู่ตรงนี้ไม่น่าจะเนียนครับเราต้องขึ้นไปข้างบนเฮ้ยจุ๊บเฮ้ยข้างบน หวังว่าเฮ้ยเจ้าหูเนี่ยนะมีสองเอ้ยไม่ใช่ เฮ้ยใจเย็นเมื่อกี้เหมือนจะมีหมีแพนด้าขึ้นมาด้วย ใจเย็นนะหมีแพนด้า หมีแพนด้าม่วงมึงอย่าฆ่ากูนะ โอเคไม่น่าจะใช่ครับผมไปอุ้ยตัวหูกูตกใจ <laughs> เดี๋ยว กูตกใจเลยกูเนี่ยโอเคแน่แน่อย่าอย่ายังไม่อยากตายอุ้ยท้องท้องอุ้ยตัวโอ้ยโอ้ยไม่ใช่อุ้ยตัวอุ้ยไอตัวนี้ไม่ใช่ไม่น่าจะได้เป็น เอ้ยเอ้ยมีครับผมไอ้จิ๊บกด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 แล้วกูถอยห่างเดี๋ยวมันมีคนมาไอ้อันได้น้ำยาครับผม กินเฮ้ยได้ wind walk ว่ะ เฮ้ยได้หายตัวว่ะ เชดเดอร์ได้หายตัวเว้ยเฮ้ยได้หายตัวเว้ยเฮ้ยมีใครเป็นหรือเปล่า มีใครเป็นหรือเปล่าไม่ใช่แพนด้าตัวนี้นะ ไม่น่าจะใช่นะครับอุ้ยน้ำยามแล้วเว้ย ขวดสี ไว้ตัวเนี้ย <laughs> เดี๋ยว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 อุ้ยตัวนี้ไม่น่าไว้วางใจเดี๋ยวนะอุ้ยทำไมมึงต้องวิ่งตามกูด้วยเนี่ยโอ้ยเดี๋ยวอุ้ยอุ้ยอย่ามึงโผล่นี่ใช่เลยไม่ใช่ครับผมโอเครอดไป อุ้ยเดี๋ยวนะเรายังหาทองไม่ถึงไหนเลย มัวแต่กินน้ำ โอ้มัวแต่โอ้ยตกใจโอ้ยเดี๋ยวไม่น่าจะใช่ โอ้ยกลัวใช่แล้วเดี๋ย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 วอู้ตายตายกูตายกูตายกูตายไหมเนี่ยเฮ้ยเฮ้ยมีดักหน้าแต่ก็ไม่น่าใช่ครับผมโอเค ไปกูรอด อุ้ยเสียงคนตายแล้วครับตอนนี้เหลือไม่กี่คนแล้วครับเดี๋ยวนะ หวังว่าเราจะได้ธนูก่อนที่ โอ้โห โอ้โห โอ้โหเพื่อนอุ้ยสี่คูณร้อยเลยเพื่อนเอ้ยถอยไม่ใช่กูมันมันอ้า Holy fuck เฮ้ย เอ้า ชนะเหรอเฮ้ยชนะชนะเฮ้ยชนะ <laughs> อุ้ยอุ้ยนึกว่าจะแพ้แล้วอะเฮ้ยเมื่อกี้นึกว่าจะแพ้อุ้ยตกใจมีความตกใจอยู่ในตัวเล็กน้อยโอ้โหบ้าอุ้ยเมื่อกี้ผมคิดว่าผมต้องตายเลยเว้ยแต่มันไม่ตายเพราะอะไรรู้ไหมคือเราชนะก่อนที่เราจะตายอุ้ย ฮันน่ะโอ้โหดูดีโอเคครับผมมาได้ทองมาหนึ่งแล้วเอ้ยทองทองทองไอ้แจ๊โอเคสองอันครับ เนี่ยทองอีก แน่ยังจะมาแย่งอีกไอ้ทองทอง อะไรวะเฮ้ยมึงให้กูหน่อยไม่ได้เหรอ ฮะขอหน่อยไม่ได้เหรอโอ้ตกใจ สวัสดีครับ สวัสดีครับร้องทีนี้เสียง <coughs> ร้องทีนี้ถามหาโบตันเลย <laughs> อู้แสบคอโอ้โหบ้าไม่น่าจะไม่น่าร้องเยอะขนาดนั้นเลยอะไรมันจะเวอร์ขนาดนั้นโอเคไปขึ้นไปบนรางรถไฟด้วยครับ รางรถไฟเอ้ย เดี๋ยวนะมีคนตายเหรอไม่ไปด้วยขอไปฝั่งนี้ด้วยครับ ไปลูกพ่อ ได้เวลาขี่รางรถไฟแว้นแล้วลูกเอ้ย ไอตัวสีม่วงมันเนี่ย ใช่ไหม ใช่ตัวสีม่วงมันเนี่ยที่เป็นอุ้ยตัวนี้ปะวะ ไม่รู้ครับเราก็ระแวงระแวงกันทุกคนเลยกูตัวนี้ โอ้ย ไอตัวเดิมมันนะเดี๋ยวอุ้ยเดี๋ยวนะ ใช่ปะเนี่ย เฮ้ยตัวเดิมมันเนี่ย ทำไมมึงได้เป็นหลายรอบจังวะ เดี๋ยวนะ เฮ้ย นั่นไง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 ตัวไหนวะ เฮ้ยตัวไหนวะวิ่งตามวิ่งตามครับผมเราคือนักโอ้โห โอ้ย เดี๋ยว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  มึงฟันกันขนาดนี้เลยเหรอเฮ้ยเดี๋ยวนะ เหมือนไอ้ตัวสีแดงๆจะไม่ฆ่า เหมือนมันจะ เห็นแล้ววิ่ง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 แล้วไปอันวิ่งวิ่งวิ่งไปแล้วเดี๋ยวนะอุ้ยอย่าตามมาเลยขอร้องโอ้ยหน่อย อู้มึงเห็นกูด้วยเหรอเอ้ยกูเห็นด้วยละเพื่อนอย่าอย่าฆ่ากูเลยไปไปแล้วโอ้โหดาบลอยดาบลอยไปเร็วไปเร็วเข้าอุ้ยมันไม่น่ามันไม่ตามมาครับผมน่าจะไปดักข้างหน้าหรือเปล่า ชิบหายแล้วไงกูเดี๋ยวนะโอ้ยพลพลเมืองอยู่ตรงนี้เยอะมากครับผมเฮ้ยอย่าไปดักกูข้างหน้านะอย่านะเพื่อนอย่าทำอย่างนี้นะเพื่อนนะโอเค รอดครับผมมีโอ้โหตรงนั้นเลยประสบการณ์ประสบการณ์คนหัวลุกมากันเป็นพรรคพวก ไม่ฆ่ากันด้วยนะครับเป็นอะไรที่ โคตรเอาเปรียบชาวบ้านนะครับบอกตรงๆโอ้ยบ้าเอ้ย <coughs> ทางหนีที่ไล่ของเราคือ อุ้ยตอนนี้เหลือสามคนแล้วครับ ทางหนีที่ไล่ของเราคือรางรถไฟเนี่ยเป็นอะไรที่ น่าจะปลอดภัยสุดแล้วนะครับตอนนี้เดี๋ยวนะ หวังว่าโอ้ยกูได้แอบเลย ถ้าเพื่อนมันยังไม่ตายมันก็จะไม่สามารถมองเห็นเราได้ครับผมมันก็เป็นอะไรที่ถือว่าดีอย่างหนึ่งเลยนะจ๊ะวายวาย วายวิ่งหากูเหรอจ๊ะฮะตรงนี้เป็นไม่ได้นะครับทางตัน อะไรวิ่งหาเขาเหรอลูกฮะวิ่งหากูเหรอไม่ได้หรอกไม่ได้แดกกูหรอก <laughs> ไม่ได้แดกกูหรอกจริงๆโอ้ยหนอ มาก็มาเป็นทีมครับผมก็มาเป็นทีมเว้ย อู้ยอมจริงอะ ยอมใจทีมทีมนี้เลย เดี๋ยวนะหวังว่าอุ้ยมีทองไว้ โอ้โอ้โอ้วิ่งวิ่งเร็ววิ่งว้าว ไอ้บ้าเอ้ยมึงยังจะมาจ้าเอฟกูอีก โอ้ยชีวิต โอ้ยกูเกลียดทีมนี้ อ่าโอเคผมก็ในคลิปนี้ก็ไว้แค่นี้ก่อนแล้วกันนะฮะเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe นะเพื่อเป็นกำลังใจเล็กๆน้อยๆให้กันด้วยนะจ๊ะก็วันนี้ก็อาจจะลงคลิปให้ได้แค่คลิปเดียวนะครับเพราะว่า เพิ่งกลับมาจากทะเลนะครับก็อาจจะมีอาการเหนื่อยเจ็บคอเจ็บคอไม่ใช่เพราะอะไรเพราะกูล็อกเมื่อกี้นี่แหละนะครับผมโอเคบ๊ายบายเจอกันใหม่ part หน้าครับผมลาก่อนสวัสดีครับไปแล้วฮะ เออ อยากจะกินโบตันเลยกันตอนนี้ ถามหาโบตันก่อน <laughs> โอ้ไอ้บ้าเอ้ย